คดี Servant Girl Annihilator เกิดขึ้นที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส ระหว่างปี 1884 ถึง 1885 เมืองเล็กที่เคยสงบ กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อคนรับใช้หญิงหลายคน หายไป หรือถูกทำร้ายปริศนาในยามค่ำคืน ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด ตำรวจในยุคนั้นไร้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้การสืบสวนเต็มไปด้วยความสับสน หลายครั้งจับผิดตัว และความจริงก็ยิ่งไกลออกไป ขณะเดียวกัน ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วเมือง ว่าฆาตกรอาจไม่ใช่แค่คนธรรมดา สุดท้ายฆาตกรปริศนาก็หายไปจากออสตินอย่างไร้ร่องรอย หลายทฤษฎีบอกว่าเขาอาจเดินทางไปยุโรป และบางคนเชื่อว่าเขาอาจเป็นคนเดียวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ที่ลอนดอนในปี 1888 คดีนี้จึงเป็นหนึ่งในปริศนาที่หลอนประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคดีปริศนายุค 1800 ที่ทำให้ทั้งเมืองออสตินหวาดกลัว และอาจเชื่อมโยงกับแจ็คเดอะริปเปอร์มีความจริงแค่ไหน ติดตามเรื่องเต็มได้ที่ช่องของเรา